ค่ะคุณเอนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณเอมีเรื่องตื่นเต้น
ค่ะ ก็เป็นเคสเกี่ยวกับไต
อ๋อไตนะคะ
นะคะก็ พี่ท่านนี้เนี่ยก็คือคุณแม่เป็นนะคะ คุณแม่เขาอายุเจ็ดสิบสี่จะเจ็ดสิบห้าแล้วอ่ะ
มีผลตรวจมาด้วยนะ
ก็คือเป็นไตระยะสี่ สี่แบบว่าสี่เกือบห้า คุณแม่เขามีอาการที่เหมือนอ่อนเพลียผะอืดผะอม ทานอะไรไม่ได้เลย
มีบวมไหมคะ มีบวม
นะอ่าไม่ค่อยบวมเป็นคนผอมนะคะ
ไม่บวมอ๋อ
ก็คือ อ่ารู้สึกแต่ที่เขารู้สึกมากก็คือคุณแม่ไม่มีแรงเลยนะคะตอนแรกที่เขาเอาอูมิไปทานสิ่งแรกที่เขาจะเห็นก่อนก็คือ
อืม
คุณแม่มีเรี่ยวแรงขึ้นมา
อ๋อ
อ่านะคะ
เคสนี้คุณเอ๋แนะนำให้ทาน
จริงๆอ่ะแนะนำให้ทานอูมิสองฮาร์ทหนึ่ง
อ๋อ เป็นเซตที่
เป็นเซตมาตรฐานเซตเขาเรียกเอจะเรียกเซตฟื้นฟูไตด่วน
เซตมาตรฐาน อ่า
อ่านะคะเซตบำรุงไตด่วนเร่งด่วนนะคะก็คืออูมิสองฮาร์ทหนึ่ง
ค่ะ อ่า อันนี้เป็นเซตที่จริงๆ ถ้ากินครบเนี่ย มันจะทำให้ดีทั้งระบบ
ดีใช่ก็คือสำหรับไตระยะสี่ห้าแนะนำเลยนะคะ
ค่ะแต่เป็นเคสนี้ติดปัญหาในเรื่องของ
อ่าติดปัญหาอาจจะค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะคะเขาก็เลยบอกว่างั้นขอเป็นอูมิตัวเดียวได้ไหมนะคะอ่า
อ๋อ ลองก่อนแต่กินวันละ
ก็บอกให้กินวันละสองซอง
อ๋อต้องกินวันละสองซองเนาะ
ค่ะ นะคะก็ขอเป็นอูมิตัวเดียวนะคะหลังจากนั้นก็ทานไปนะคะสั่งซ้ำมาประมาณสอง สองกล่องอ่าก็คือกล่องแรกที่สั่งไปแล้วก็สั่งซ้ำอีกสองครั้ง
แสดงว่าประมาณเดือนครึ่ง
อ่าประมาณเดือนครึ่งเกือบสองเดือนนะคะก็หลังจากทานไปเขาก็ส่งผลเลือดมาผลเลือดล่าสุดค่ะนะคะ
ค่ะ
Creatinine ของเขาตอนแรกที่มาเจอนะคะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า
โอ
นะคะ
้
อ่า
สองจุดเจ็ดเก้านี่ก็คือนั่นแหละค่ะ
แต่อ่าก็เยอะเหมือนกันแล้วพออายุเยอะด้วยมันก็จะ
ยิ่งคูณเข้าไปใหญ่เลย
ไปกันใหญ่เลยนะคะหลังจากล่าสุดค่ะเขาส่งมาตอนนี้ Creatinine ลดเหลือ หนึ่งจุดเก้าแปด แล้ว
อื
ก็ลดมาประมาณหนึ่งเลยจาก
ม
สองจุดสอง
อืม
ปลายๆเนาะอ่า สองจุดเจ็ดเก้านะคะ
สองจุดเจ็ดเก้า
อ่าลดมาเกือบหนึ่งมาเหลือ หนึ่งจุดเก้าแปด
หนึ่งจุดเก้าแปด
ค่ะแล้วก็ จี เอฟ อาร์ เนี่ยขึ้นจาก สิบหก เนี่ยก็ขึ้นมาเป็นยี่สิบสี่
อืม
แล้วนะคะตอนนี้นะ
อืม ขยับขึ้นมาเป็นสี่
ขยับขึ้นมาแล้วก็เขาก็ดีใจมากเลยเพราะว่าอาการอ่อนเพลียของคุณแม่เนี่ยก็ดีขึ้นมาก
อ๋อ อาการเพลียดีขึ้น
ค่ะ
อ๋อ นี่คือทานมาประมาณเดือนครึ่งแล้วถึงรอบตรวจพอดี
อ่า ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็ถือว่าเพิ่มค่าไต ค่าไตก็เพิ่มขึ้นเพราะว่าค่า Creatinine ลดลงเนาะ
อ่า จีเอฟ อาร์ เพิ่ม Creatinine ลด
เคสนี้ก็คือต้องให้แนะนำให้คุมอาหาร
ค่ะคุมอาหารค่ะ ถือว่าอาหารก็โอเคนะคะเพราะว่าพวกโซเดียมโพแทสเซียมอะไรอย่างนี้ผลเลือดก็คือไม่มีตัวไหนเกินเลย
อ๋อ
ค่ะก็คือดูได้ว่าเขาค่อนข้างจะคุมอาหารดี
นะคะเพราะว่า อ่าคุมอาหารดีนะคะ เคสนี้ก็อายุ เจ็ดสิบ กว่าเนาะสามารถ
เจ็ดสิบสี่นะคะก็มั่นใจได้เลยว่าผู้สูงอายุเนี่ยทานอูมิฮาของเราได้แน่นอน
เจ็ดสิบสี่ อ๋อ ทานได้ทานง่ายนะคะ เพราะเป็นในรูปแบบเจลเนาะ
ใช่ค่ะ
เด็ดแล้วก็ดูดถึงไม่มีแรงเด็ด
เด็ดแล้วก็ดูดเลย
ก็ให้คนอื่นเด็ดให้ก็ได้
คนอื่นเด็ดให้แล้วก็ดูดอย่างเดียว
ขอแค่มีแรงดูดเท่านั้นนะคะ ก็สามารถที่จะฟื้นฟูไตได้เหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
เคสนี้ยินดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ